สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับครูน้ำนะคะในวิชาภาษาอังกฤษนะคะของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหนังสือ Guess What นะคะเล่มสีเหลืองของเรานะคะให้นักเรียนเตรียมขึ้นมาเลยทั้งActivity Book แล้วก็ Pupil Book นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปต่อบทเรียนที่เราจะเรียนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำสั่งของครูน้ำกันนะคะให้นักเรียน open your book at page 71 เปิดหนังสือไปที่หน้า 71 ค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้า 71 เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วเราก็จะมาทบทวนบทเรียนกันนะคะ ค่ะส่วนหัวข้อนี้ที่เราจะเรียนกันนะคะก็จะเป็นในเรื่องของ listen and match then sing the song ทีนี้ตัวนี้มันเป็นเพลงแต่เราไม่มีเพลงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาช่วยกันจับคู่แล้วก็ให้นักเรียนเอา ปากกาวงกลมเนาะว่าประโยคข้างต้นเนี่ยมันตรงกับรูปภาพไหน อย่างข้อหนึ่งเขาบอก Oh dear, what is the matter? What is the matter with you, Jim? I have got a headache. Oh dear, poor you. ประโยคนี้อ่ะเขาถามคุณป่วยเป็นอะไร เขาบอกว่า I have got a headache ภาพไหนที่ตรงกับข้อความข้างต้นคะ ก็คือข้อ C ตามรูปภาพเลยง่ายมากมีแค่ 3 รูป ส่วนข้อ 2 ก็คือ Oh dear, what is the matter? What is the matter with Mac? He has got a stomach ache. Oh dear, poor him. ข้อไหนคะ stomach ache ก็คือ picture A ส่วนข้อ 3 Oh dear, what is the matter? What is the matter with Mary? She has got a cough and cold. ก็คือ Oh dear, poor her ข้อไหน ข้อ B ทำไมคะหล่อนทำไมคะมีอาการไอแล้วก็เป็นหวัดนั่นเองนะคะก็คือข้อ B วงกลมได้เลย ต่อไป ไอหัวข้อที่ 6 เราจะผ่านไปก่อนเนาะ listen and say the name แต่ทีนี้เราจะมา play game กัน แต่ตัวเนี้ยเราอาจจะไม่ได้เล่นเกม แต่ทีนี้ให้นักเรียนลองดูประโยคสนทนาใน picture 1 and picture 2 picture 1 ก็เป็นประโยคง่ายๆที่เราเคยเรียนในห้องเรียนมาแล้วก็คือ What's the matter with Charlie? ชาลีป่วยเป็นอะไร มีอาการเป็นยังไง He has got a stomach ache. นักเรียนเห็นท่าทางเขาไหมคะลูก ก็คือเขามีอาการปวดท้อง ส่วนคุณครูก็ถามอีกว่า Have you got a stomach ache? คุณมีอาการปวดท้องใช่หรือไม่ ประโยคง่ายๆเลยถาม have ตอบ have ก็คือ yes I have นะคะ ตรงนี้เราจะผ่านไปเนาะ ค่อยมาสนทนากันในห้องเรียน ในหัวข้อที่ 8 นะคะ นักเรียนโจทย์เขาสั่งมาว่า listen and repeat ก็คือฟังและทำซ้ำนะคะ ก็คือถ้าอยู่ในห้องเรียนกันเราจะอ่านแล้วก็ พูดตามพร้อมกันใช่ไหม แต่ทีเนี้ยในประโยคนี้เดี๋ยวเราลองมาศึกษาก่อน เพราะประโยคสองประโยคนี้เราจะต้องมาทำแบบฝึกหัดนะคะ อย่างผู้หญิงคนนี้เขาถามเพื่อนเขาว่า Can you go sailing today? เพื่อนไปไม่ได้ แล้วเพื่อนก็เลยตอบปฏิเสธไปว่า No, I can't. I have got a sore throat and a temperature ก็คือทำไมคะ เจ็บคอ แล้วก็ทำไมคะ มีไข้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในสไลด์ต่อไปกันเลย กัน รูปแบบประโยคในบทเรียน วันนี้เราจะไปแบบ step ง่ายๆเลย เราจะใช้ can you go แล้วตามด้วย sport ก็คือกีฬาหรือกิจกรรมที่เราเคยเรียนกันในบทที่ผ่านมา มีคำว่า today เป็นการชี้เฉพาะไปเลยว่าวันนี้คุณสามารถไปเล่นโบว์ลิ่งกับฉันได้ไหม ไปว่ายน้ำไปล่องเรือได้ไหม ถ้านักเรียนสามารถไปได้ พูดง่ายถาม can ตอบ can ก็คือ yes I can หรือใครตอบไม่ได้ก็คือ no I can't I have got แล้วก็ตามด้วยอาการป่วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบตัวอย่าง example ตัวอย่างก็คือ Can you go snowboarding today? คุณไปเล่น snowboard กับฉันได้ไหมเนี่ย ถ้าได้ก็คือ yes I can ถ้าไม่ได้ก็คือตอบ no I can't I have got a headache ก็คือบอกอาการป่วยไปเลยว่าที่ไม่สามารถไปได้ก็เพราะว่าคุณมีอาการปวดหัวนะคะ
สุดท้ายนะคะคุณครูก็ฝากนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดใน Activity Book หน้า 58 นะคะ โดยดูจากตัวอย่างนะคะ
ข้อ 1 แล้วเมื่อกี้ แล้วนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงลองศึกษาดูจากคลิปอีกที แล้วก็ ดูจากตัวอย่างข้อ 1 นะคะ ค่ะ อย่างนี้ฝาก ให้นักเรียนทำด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ